ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะครับผม ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาหลวงพี่ลึกลับ ไก่เขามาแล้วนะครับ มาให้หลวงพี่เน้นให้ คืองวดที่ผ่านมานะครับ นี่ของงวดที่ผ่านมานะครับ 85 มาล่างตรงๆ นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ พามาฟังโค้งสุดท้ายนำกันนะครับ จะมีเปลี่ยนแปลงบ่ เพราะว่าหลวงพี่ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะหลวงพี่ <coughs> ชุดบนชุดล่างนะพี่น้องเด้อ <coughs> บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะครับ เอากราบนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพร
ค่ะ กราบนมัสการ
ครับผม ไก่เข้ามาก็เลยแวะมาหาหลวงพี่ <laughs> เปลี่ยนแปลงหยังบ่ครับ
สับกัน
สับกันบ่
คือว่าล่างมันกลายเป็นบน บนกลายเป็นล่าง
คือสูตรที่ให้ต่องวดเนี่ย
แม่น
เอา บนอาจจะมาล่าง
นี่ มันอยู่จังซี่นะ
เอา แต่ว่างวดที่แล้วนี่ล่างก็เป็นล่างเด้
มันมานำกันอยู่ มันก็
ล่างเป็นล่างเด้หลวงพี่
ถืออยู่ ว่ามึงคิดว่าจำผิดละมึง
ครับ
จำหลักเลขผิด
เอาสั่งจะได้เขียนให้ใหม่ได้หลวงพี่
เขียนใหม่ก็ได้
เอาเขียนใหม่นะครับ ให้หลวงพี่เขียนให้ใหม่ เพราะว่าหลวงพี่ว่าชุดบนจะเป็นล่าง
อย่าจมเด้อ FC ก็ได้
<laughs> เอาโค้งสุดท้ายนะครับ ให้หลวงพี่เขียนให้ใหม่ <coughs> เอาเบิ่งกันใหม่พี่น้องนะครับ โค้งสุดท้าย ครับ จะมาตรงๆ คืองวดที่แล้วบ่ 30 ที่เบิ่งอันนี้ของเก่า
มันสับกันซื่อดอก
ครับ อันนี้เป็นชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ หลวงพี่จะเน้นให้ใหม่ เขียนให้ใหม่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันก็แค่อันนี้ซื่อ
แค่สลับบน
ๆ แม่น ต้องเป็นจังซี่
บน
มันก็เป็นที่
บนจะเป็นชุดล่างยังไม่เป็นบน ครับ บน 5 กับ 6 1 2 3
นะ ปากกาชัดๆ เลยงวดนี้เบ้อ เข้มเนาะ
เออ เอาเห็นชัดๆ แล้วหลวงพี่ โอ้
ล่าง
ล่าง หลวงพี่ไปอ่านคอมเมนต์บ้างนะครับ เขาว่าจังไดครับหลวงพี่
โอ้ กูก็บอกถืกเต็มหน้ากระดาษว่าซั่น บ่เบิ่งเลย
เอานะครับ หลวงพี่ก็ให้บนเป็นบนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ล่างเป็นล่างนะครับ <coughs> ผู้ใดมักหน่อยคู่เก่าตัวเน้นไหมพี่น้อง เอาชุดที่หลวงพี่เน้นให้นะครับ ก็มีวงกลมให้อยู่ 51 52 53
ตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับ 61 62 63 สลับล่างขึ้นมาบน
แม่น
ครับ
มันสลับกัน มันจำผิด เพราะว่าเลขเขามันมีเฮ็ดหลักบนหลักล่างมันบ่
ครับ 73 74 75
มันแตก
ครับ 83 84 85
มันแตกเนาะ
ครับ
จำได้บ่ ตัวนี้
เอา 85 จะมาล่างอีกบ่หลวงพี่
มันมีในสุดซื่อๆ
ครับ เอา
เนาะ หลักบน
ครับ หลักบน ขีดนี่ให้แน่หลวงพี่ ขีดนี่นะครับ ขีดนี่นำนะครับผม ครับ หลวงพี่สลับล่างขึ้นมาบนได้อพี่น้องได้อ สลับบนลงไปล่าง เน้นครับผมบาดนี่ ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดชุดบน
วิ่งเด้อ
ครับ
วิ่งเนาะ วิ่งตัวนั่นล่ะ 5
5 กับ 6 ครับ
ตัวนี้เน้นเลยนี่
เน้นที่ 6 วงได้หลวงพี่
วงเลยนี่ มันบ่กลมให้ปะ
ครับผม
นี่คือกัน มันแน่ใจก็สองตัว
ล่าง 7 กับ 8 ครับ
8 มาแล้ว เราให้ 61 เนาะ
ครับ เน้นตัวใดครับ โค้งสุดท้าย
นี่ เน้นตัวนี้
เน้น 61
กัน
กัน 62
แม่น
ครับ
จากใจวงทั้งสองตัวพุ่นล่ะ ยันเอฟซีว่าหลาย
ว่าหลายก็คือเน้นๆ คือ 61 นะครับ ตัวรองคือ 62 ท่านผู้ชม <coughs> เอาชุดล่างครับหลวงพี่
ตัวนี้คือกัน
ครับ
ใจก็จะ วงให้ นี่แหละ อันเนี่ย
84กับ74สองคู่
ว่างวดนั้นมันใส่83ประมาณแต่ว่า
ครับ
จังจำได้บ่เลขที่มันออกสุด สามตัว
ครับ
มันเป็นมาจังซี่ล่ะ
ครับ
เลขวิ่งมันสิเรียงกัน5 6 7 8งวดนั้นมันมาเขามาเนี่ยก็มันมีไอ้
ครับ ครับ
เขามาเขาจังซี่ล่ะ มันจะเรียงกันจังซี่
ครับ
งวดมันเขา ตามตัวมันจะอยู่สองกลางมันเขาจังซี่
อืม ครับ
ดีบ่ดีดีบ่ดีที่มีหกดีบ่ดีงวดนี้มีเขา62กับ74ก็ได้
62กับ74เอาสามตัวเดี๋ยวบัดนี้หลวงพี่ สามตัว
สามตัว
เปลี่ยนแปลงบ่
เปลี่ยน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 ในละตัวที่ถือ
เปลี่ยนเอาสาม
FC ให้
อ่า
อืม
ครับ
ถือแม่นบ่ครับตัวนี้
ถือตัวนี้คือตัวนี้คือถือให้
ค่ะ เอาหลวงพี่เขียนให้เลยค่ะ
เพราะว่าหลวงพี่นะครับโค้งสุดท้ายสลับด้วยพี่น้อง เอาชุดบน ลงไปล่าง
ในตัวนี้เพราะว่ามันบ่ได้แล้วนี่
กับ
มัน
984นี่บอแมนแล้ว
บ่แม่นมันมาอยู่ในหลักแล้ว
ครับ
ได้กัน หนึ่ง
961 962เอาวงในหลวงพี่เน้นตัวไหน
คือกันนั่นละ
เอาสีน้ำเงินเน้นทั้งสองกับขีดทั้งไตเลยครับผม อ่า
ว่าเลข
ครับ
สูตรไอ้งวดที่มันเข้าแล้วมันเข้าตรงกลางนี่
เข้าตัวนี้เข้าตัวกลางนี่
นี่เข้าเข้าแบบนี้เข้าสูตรนี้
ครับผม
นี่มันเข้าว่างวดนี้สงสัยอยู่นี่62กับ74นี่
62กับ 74
ว่า 7 74ได้ยินว่ามันคือดังแท้ก็วางสิล่ะ
ดังอยู่ว่าครับบ่ค่อยปานใดเด้
จักแล้วเขาเรียกว่าดังแล้วหาซื้อบ่ได้
<laughs> เอาท่านผู้ชม อันนี้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอนี่ชุดที่ หลวงพี่ให้ต่องวดแต่ว่าหลวงพี่ว่าสลับเอาชุดล่างขึ้นไปบน ชุดบนลงมาล่างเอาเขียนวิ่งให้แน่หลวงพี่
บ่
วิ่งไงว่องให้นะตัวล่างเด่นตัวไหน
นี่นี่ละ
ครับผม วิ่งตัวไหนครับผม7กับ8เนี่ย
เดี๋ยววิ่งกับ7 7กับ8เนาะ
เน้นที่7เอา
7กับ8
นะครับ
มันคือกันนะ
ครับ
เขาวงตัวนี้โอ้นะ
ตัวไหนครับหลวงพี่
สองแล้ว
ทั้ง7ทั้ง8เด่นทั้ง7ทั้ง8ล่างนี่ครับชุดที่ต่องวด
จักมันสิมาจักมันสิมาตัวนี้กับตัวนี้นะ
ครับผม
มันบ่นั่นบอกบ่ได้ขนาดสิมีตัวกันตัวรองเนาะ
ครับ เปลี่ยนแค่ เอาบนลงมาล่าง เอาล่างขึ้นไปบนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แต่ว่าชุด 3 ตัวนี้หลวงพี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุด 3 ตัวให้เน้นไปที่ 961 962 อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ 85 งวดเก่านะครับ งวดนี้เน้นล่าง 84 นะครับ ตัวรองคือ 74 แต่ว่าหลวงพี่อยากให้เน้นแค่สองคู่นี่แหละ
นี่ล่ะ มันบ่หลายดอก
ครับ
คือจังซี่แหละเห็นบ่นี่
ครับ
ซื้อกันซื้อรองไปถืกทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่
ครับ 75 85 นี่ครับ ชุดเก่านะครับ ชุดนี้นะครับ แล้ว 85 ตรงๆ ครับ 75 นี่ก็ให้ล่าง ไป 57 ไปบนนะครับ เอา
กลับนำ อย่าลืม
กลับตัวด้วย <laughs> เอานะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้ครับ หลวงพี่ลึกลับนะครับผม 30 ธันวาคม 2566 หลวงพี่เขียนให้ใหม่นะครับ แค่ว่าสลับนะครับ ชุดล่างขึ้นไปบนนะครับ ชุดบนลงมาล่างพี่น้อง เพราะว่าหลวงพี่ว่าดูผิดนะพี่น้องเนาะ ก็เลยกลับให้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับผม เอา หลวงพี่ อันนี้ชุดเก่าเนาะ
แม่น
อันนี้ชุดนี้พี่น้อง นี่ครับ บ่าวเฒ่ากับเบิ่งผิด อันนี้คือชุดนี้ท่านผู้ชมครับ กับชุดล่างขึ้นไปบนนะครับ ชุดบนลงมาล่าง นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ที่ให้ต่องวดนะครับ หลวงพี่เปลี่ยนเป็นชุดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับ บนนะครับ เด่น 5 กับ 6
ตัวนี้วงให้ทั้งสองหมด
เอาหลวงพี่วงให้เลย
ว่าหลายเด้อ
ครับผม
มักคือกัน
มักคือกัน วิ่ง 5 กับ 6 ครับ เลขติด 1 2 3 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3 นะครับผม สามตัว 961 962 ล่างนะครับ วิ่ง 7 กับ 8 เด่น 7 กับ 8 นะครับ เลขติด 3 4 5 นะครับ 73 74 75 83 84 85 นะครับ บนเน้นที่ 61 กับ 62 ครับ ล่าง 74 กับ 84 ครับ หลวงพี่วงให้บนล่างสองคู่นะหลวงพี่เนาะ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับ หาได้โชคนำหลวงพี่อีก กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ครับผม
มันหมาน เจริญพร เจริญพร
สาธุครับ
ค่ะหลวงพี่
พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ